นี่เป็นคลิปที่สองในการเล่นแบบดอ จะมาสอนเล่น ที่เขาเรียกว่า แอ็ดมิน Panel นี่ ต้องเสีย Robux ก่อน ผมลืมไปแล้วว่าเสียเท่าไหร่ มา ลองใช้กัน เย่ กดสตาร์ไอเย็น ตอนนี้มันเริ่มเล่น ว่ามันไม่ค่อย มีคนเล่นน้อยลงเยอะมากเลย ครับ ไปเล่นแบบอื่นกันนะมัน เล่นแบบนี้ ผมแอด เนี่ยคนเขาเล่นน้อยลงเยอะมากเลย ประมาณ คนเล่นตอนนี้ประมาณห้า ห้าพันหกพันคน ขออนุญาตเงียบนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ มาแล้ว ตอนนี้เข้ามาแล้ว แม่เน็ตป้าผมแรงเมื่อกี้รอแป๊บเดียว วิธีใช้นะครับนี่เปิดไปตรงรูปนี้ นี่อันแรกก็คือ ย้อนห้องปกติอันนี้คือในห้อง อันนี้คือ รูปนี้เลย ที่มันเป็น แล้วก็ไม่เรียกว่าเป็นเรื่องอะไร เงาเงา ไม่เป็นไร ที่คือแบบว่าผมจะให้ดู ผมให้จริงๆ บ๊ายบาย ไอ้สัตว์เลย อยากได้แอดมินอีกไม่ ผมไม่แล้ว เพื่อนได้นะ เลย ไม่ดีแล้วแอดมินแอดมิน นี่เราสามารถลบเพื่อนได้ด้วย นี่ปรากฏหมดเลยก็ได้นะอันนี้คืออันแรกล่าง เห็นไหม อันนี้จะเป็น อันนี้คือ อันนี้คือ โอ้ อันนี้ จะใช้กำลังใจเราไม่ใช่อะไร เฮ้ยทำไมทำไมคนนี้คือ เย็น อันนี้คือ ตา อันนี้กดฟื้นคืนชีพ แม่งเลย อันต่อไปก็คือทำให้เราอยู่ในคอก ก็กดฟื้นคืนชีพ อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้คือแบบล้ม ไม่ใช่ว่าล้มยังไงดูเพื่อนเรา ดูคนนี้ไว้นะทุกคน นั่นแหละประมาณนั้น แล้ว นี่ก็ทำให้เลือดเต็ม เลือดเต็มก็ไม่รู้เป็นยังไงก็ Fish กัดเร็ว ไม่ยังไม่หัน กัดเร็ว นั่นแหละ พอเราโดนอย่างนี้ใช่ไหมเราก็กดที่รูปยาแล้วเราก็กดอันนี้เลือดก็จะเต็ม เห็นไหม นี่ก็บอกไปแล้วนะว่าหิวแต่อันนี้สลีป ไม่ใช่ว่านี่สลีป อุ้ย มีแล้ว เห็นไหมทุกคนรีบ อันนี้วอร์ด ไปเพื่อนไปหาเพื่อน ไป โอ้โห ลบเลย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม อันนี้ก็จะเก้าสิบ ก็ไม่รู้ว่า เอ เก้าสิบอะไร ก็ไม่รู้ว่า เอ เก้าสิบอะไร โอ้ยไม่รู้ว่า เอ๊ะ อะไรเลยครับเล่นเลยกดพื้นไปชุดไหนเลย อันนี้คือเราสามารถให้เพื่อนได้แต่เราจะไม่ให้เพราะว่า ตอนแรกเพื่อนมันส่งสติ๊กเกอร์มาน้อยกว่า อันนี้คือแบรนด์เราจะไม่ใช้ อันนี้เราจะไม่ใช้แม็กแดงเพราะว่าเราจะไม่ใช้ มาที่หมวดหมู่ต่อไปผี เราสามารถเห็นลัชได้ ลัช ฟังเสียง ก็ต่อไปไอ้พุทธ แต่แค่นี้พอ โอ้เหลือน้ำ เรื่องมันเยอะไป ไหนละโอ้ยโอ้ย เพื่อน เพื่อน เอ๊ะอ่ะเพื่อนมันดิ ว้าวได้เวลาดื่ม energy drink โซดไปเลยอือหือ อือหืออือหือเราจะไปแวะห้องนี้ก่อน ไม่ใช่ กิริยาบาตากระไร เรา ไปก็ นี่เกดโอ้ย ไปแจ็ค แจ็คมันจะไม่ทำงานเลยนะครับเรายังไม่เปิด ประตู โอ้ย โอ้โห บอกเกลียดทำ ดี โอ้ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็จะตาย เราลบไปได้ด้วย เราคือเราโดนเลย เออ คุณเห็นยัง นี่แอดมินสามารถทำอะไรได้ด้วย Try to get the first ชื่อมาเลย เมโรมิราโก เดี๋ยวก่อน ทำภารกิจก่อน เมโรมิราโกเมโร ไอ้ นี่ผมไม่มีดีต้องกระตุก ปวดขี้ แล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไร น่ารำคาญมาก มาลงมามา เอามา นั่นแหละตัวแตก ตอนนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ว้าวว้าว ระวังหัวหน่อยนะ ถ้าเราไม่ระวังมันก็จะเป็นอย่างนี้ ได้มันเล่นตรงนี้กับผมเองนะ อย่าหาว่าไม่เตือน อาจจะใช้เวลานานหน่อยฉะนั้นสกิปเลย นี่นะครับก็จะหมดแล้ว โอ้ดูความสว่างว้าว หมดแล้วว้าวว้าว ผมจะลองดับไฟห้องดู เฮ้ยดับไฟดิ เออโอ้โหสว่างอีกโอ้ โหสว่างที่สุดในโลก ลดแสงเบาลงหน่อยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ อ่า ว้าว มองไม่เห็นเลยเลย ประตูสติ ลบไฟให้หมดมีไฟตรงไหนมึงเอาไปมาตายเลย ตาคือบอลนะนั่นนะ รถบอส รถบอลมาหาตัว ถ้าอยากเห็นรักมาก ถ้าอยากเห็นนี่ ว้าวประตูเหรอ นั่นไงตัวจริงมาแล้วยังไม่ได้เรียก ผมกำลังจะบอกว่าที่คุณมายุ่งผม ผมยังมีไม้กางเขน ลงไม่สัก มาดิ พอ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  ตรงนี้มันก็ยังตรงนี้ ครับ ได้ไอ้อืมอาอืมอืมอืมอา
ไอ้ย้อยอยู่คนเดียวไงเดี๋ยวกูก็กลับมา
ไปยังไม่ยังอืมอาอืมอืม
ก็ยังสวนกันก็ยังดี
ตอนนั้น ตอนนั้นแหละไอ้ตัวที่มันเป็นแมงวัน นี่แล้วก็ตัวนี้ พร้อมเลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ วาย แตกเลย มองเท่งอยู่ข้างล่าง ยิงไป ตาเทนิบานาเน บอมบอมบู โบเซเล ไปลุก น่าจะทุกคนตัวต่อไป ไอ้ตัวนี้ก็ตายไปแล้วนะ แล้วมี เอ ยี่สิบมาตายไปอีกตัว เอ ยี่สิบก็จะประมาณนี้